乱世に切り裂く花の座を香る命咲かせよ不滅の魂。東西南北熱帯に片っ端から熱帯打ち、ただあまたの空にいたかった見せたかった花の舞。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่เกม blackclover Mobile นะครับผมวันนี้นะครับผมก็เช่นเคยนะครับในส่วนของการทำคลิปวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวตัวละครนะครับผมตัวอย่าง kahono กับตัว kaito นะครับผมตามปกคลิปเลยที่กำลังจะเข้าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นตัวละครที่จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องบท 6 นะครับผมก็จำกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวแล้วก็แบบ บอกข้อดีข้อเสียอะไรนู่นนี่นั่นปกตินะครับผมเหมือนตอนรีไดอาร์และก็พวกฟาน่านะครับผมเพื่อที่ให้ผู้เล่นเซิร์ฟไทยจะได้ในส่วนของการเตรียมตัวเตรียมเพชรอะไรถูกนะครับผมว่าควรข้ามหรือว่าไม่ข้ามดีนะฮะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวของ kaito ก่อนเลยนะครับผมตัวพี่ชายเนาะ
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
อยู่ไหนวะนี่
この踊り地上でもウケるかな。
ในส่วนของตัว kaito นะครับผมเราจะมาดูที่ skill มันก่อนนะฮะ ตัว kaito นะครับผม attacker นะครับผมสายสีฟ้านะครับผมเริ่มจากที่ skill โจมตีปกติกันก่อนเลยนะครับผม skill โจมตีปกตินะครับผมจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มได้ 15% หากตัวเองมี buff อยู่บนหัวนั่นเองนะครับผมก็คือ ถ้ามี buff ตีแรงขึ้น 15% นะครับผมจะต่างจากไลอาร์นะฮะไลอาร์จะเป็นถ้าเกิดมี buff มันจะได้ตีเบิ้ลทำ damage เพิ่มนะครับผมตัวนี้คือถ้ามี buff damage เพิ่มขึ้น 15% นั่นเองนะครับผม ต่อไป skill ที่2นะครับผมแน่นอนก็จะไม่อธิบายผลของการ์ดนะฮะซึ่งผมไม่มีการ์ดด้วยแหละ <laughs> โอเคนะครับผมก็เป็นในส่วนของการโจมตีหมู่นะครับผมแบบทำเสียหายแบบหมู่เลยนะผมสร้างความเสียหายทั้งหมดแก่ศัตรูนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการ buff อัตรา critical กับตัวเอง 10% นะครับผมตามจำนวน buff ที่อยู่บนหัวนะครับผมหรือก็คือสมมุติว่าตัวของ kaito นะครับผมมี buff อยู่บนหัวทั้งหมด2 buff นะฮะเมื่อเราทำการใช้ skill 2นะฮะตัว kaito นะฮะผมจะทำการ buff อัตรา cri ในการโจมตีครั้งนี้นะครับผม 20% นะครับผมก็คือทำให้ตีติด cri ง่ายๆขึ้นนั่นเองนะครับผมหากเล่นกับ buff เนาะในส่วนของตัว kaito นะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนของผลของ Ultimate Skill กันบ้างนะครับผม ในส่วนของ Ultimate Skill นะครับผมหากมี buff 2 buff หรือมากกว่านะครับผมตัว kaito นะจะการันตีติด critical แน่นอนนะครับผมก็คือถ้าเกิดมี2 buff ขึ้นไป ตีติดคีหัวแตกแน่นอนนะฮะในส่วนของตัว kaito นะฮะผมแล้วนะครับผม จะโจมตีในส่วนของการเพิ่ม buff ความแม่นยำอีก 15% ตาม buff บนหัวด้วยนะครับผมหรือก็คือความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น 15% ตาม buff บนหัวสมมติว่ามี2 buff ulti รอบนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำไปอีก 30% นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ nuke damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผมก็คือไปเรียกได้ว่าคือไปเน้นแบบ เจาะเกาะแล้วก็อัตรา ในส่วนของ crit dam ได้เลยนะครับผมในส่วนของตัว kaito นะฮะต่อไปในส่วนของ skill ประสานนะฮะ ในส่วนของ skill ประสานนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีพร้อม buff กับความเสียหายที่ทำได้นะครับผม 30% นะครับผมหากศัตรูมีความเสียหายต่อเนื่องอยู่ก็คือศัตรูโดน burn หรือติดเลือดไหลอยู่นะฮะก็คือจะได้ ผลในการโจมตีแล้วก็เพิ่มความเสียหายอีก 30% นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัว kaito นะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนของ skill ติดตัว LR กันบ้างนะครับผมในส่วนของ skill ติดตัว LR นะฮะก็ในส่วนนี้จะให้ผล ไล่ลำสะกดใจนะผมหากมี buff อยู่บนหัวก็คือถ้าเกิดตัว kaito มี buff อยู่บนหัวนะฮะจะได้รับ ไล่รำสะกดใจนะฮะอันนี้คือแปลแล้วมันได้อย่างนี้นะไม่รู้ว่าตรงกับภาษาไทยหรือเปล่านะฮะโอเคในส่วนของคำอธิบาย buff นี้นะครับผมก็ buff นี้นะผมจะมีในส่วนของการเพิ่มความอดทนนะครับผม 5% นะครับผม หรือก็คือการต้านทานความเสียหายนะครับผม 5% นั่นเองนะครับผม ก็ ถามว่าดีไหมก็ลดทอนความเสียหายนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เมื่อสะสมตัวของ ไอ้ buff เนี้ยนะครับผมทั้งหมด5 buff นะครับผม จะทำการเอา5 buff นี้ออกนะครับผมแล้วก็ได้รับขึ้นสถานะมาเป็นในส่วนของ buff ว่าที่ไอดอลนะฮะก็คือถ้าเกิดเราได้ buff นะครับผมถ้าเราได้ buff ปั๊บเราก็จะได้ผลของ buff ไอ้ ไล่ลำสะกดใจเนี่ย1 buff แล้วก็สะสม stack ไปเรื่อยๆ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 พอครบ5 buff ปั๊บมันจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนจากไอในผลของ buff ไร่ลำสะกดใจเนี่ยกลายเป็น buff ว่าที่ไอดอลนะครับผมเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมในส่วนของ buff ว่าที่ไอดอลเนี่ยนะฮะก็จะเพิ่มขยายออกมานะฮะจากในส่วนของเพิ่มความอดทนหรือความต้านทานความเสียหายเนี่ย 5% ก็จะกลายเป็น เพิ่มความอดทน เพิ่มความอดทนหรือความเสียหายเนี่ย 30% แทนแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก 50% ด้วยนะฮะในส่วนของตัว kaito ถือว่าเป็นตัวละครที่ nuke damage ได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวในส่วนของตัว kaito นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตีบอสนั่นแหละนะครับผมเป็นตัวสายตีบอสเลยก็ว่าได้ในส่วนตัว kaito นะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้ปั้นเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว skill 2ดาวกันบ้างนะครับผม ในส่วนของ skill 2ดาวนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 5% นะครับผมแล้วก็พอเรา up ไปที่ 5 ดาวก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับในส่วนของความเสียหายนะฮะ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผลของการ์ดกันบ้างนะฮะการ์ดของ kaito นะครับผมมาดูกัน อ่ะหน้า skill ของตัว kaito นะครับผม ในส่วนของหน้า skill ของตัว kaito นะครับผมมันจะมีในส่วนของการ ไปเล่นกับตัว buff ไร่รำสะกดใจนะครับผมก็จะมีในส่วนของการเพิ่มเอฟเฟกต์มานะฮะจากปกติคือเราจะเพิ่มอัตราคีตาม buff ใช่ไหมฮะก็จะมีในส่วนของการตีพอเราตีเสร็จปั๊บคือเราจะมีในส่วนของการสุ่มลบ buff นะครับผม เอฟเฟกต์ buff ต่อเนื่องนะครับเสียหายต่อเนื่องจากออกจากตัวเอง1 buff นะครับผมเป็นสุ่มออกจากตัวเอง1 buff ก็จะเป็นช่วงเลือดไหล ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมออกจากตัวเอง1 buff พอออกเสร็จปั๊บนะครับผมก็จะได้ส่วนของ buff ไร่รำสะกดใจ1 buff นั่นเองนะฮะก็ที่จะมีผลในการ stack ครบ5 stack เมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์พื้นฐานนะในส่วนของเอฟเฟกต์พื้นฐานนะฮะมีโอกาส 40% นะครับผมที่จะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหาย critical อีก 20% นะฮะไอเอฟเฟกต์ล่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ 40% นี่ถือค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็คือ 40 เปอร์มีโอกาสเพิ่ม buff ค่าความเสียหาย critical อีก 20% นะครับผมอันนี้คืออยู่ที่ 1 ดาว ถ้าเกิดเรา up ไปในส่วนของตัว 5 ดาวก็จะเป็นโอกาส 60% เลย แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical อีก 40% นะครับผมประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัว kaito เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว kahono กันบ้างนะครับผม ในส่วนของตัว kahono นะครับผม
負ける気がしねえ。
これを機に仲良くなりましょう。
ก็จะเป็นตัวสาย healer นะครับผมเป็น healer สีฟ้านะฮะมาเริ่มจาก skill ที่ 1 กันเลย ในส่วนของ skill ที่1 kahono นะครับผมจะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการ buff ฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับพันธมิตรนะครับผมที่มี HP ต่ำที่สุดนะครับผมโดยส่วนของ buff ฟื้นฟูต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำการ heal เลือดนะครับผม 4% เทียบเท่ากับพลังชีวิต ของตัวเองนะครับผมอยู่4 turn เลยนะครับผมก็ทำการเด้งเลือดนะฮะตอนบนเข้านะครับผม 4% 4% 4% ไปนะครับผม ต่อไปในส่วนของ skill ที่ 2 แน่นอนว่าเราจะไม่อธิบายตอนมีการ์ดนะครับผมเราจะอธิบายแบบตอนไม่มีการ์ดเท่านั้นนะครับผมในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับผม อย่างแรกเลยจะทำการสร้าง barrier นะครับผมตามพลังชีวิตสูงสุดของ kahono นะครับผมเป็นระยะเวลา 2 turn ให้กับทีมนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการ buff เพิ่มพลังป้องกันที่เลเวล2นะฮะเท่ากับ 140% เป็นระยะเวลา 2 turn ให้กับทั้งทีมนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มอัตราฟื้นฟูที่เลเวล2นะครับผมให้กับทั้งทีมด้วยเป็นระยะเวลา 2 turn ทำให้เรา heal แรงขึ้น 2 turn นั่นเองนะครับผมโดยอัตราฟื้นฟูที่จะเพิ่มให้เพิ่มอยู่ที่ 30% นั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น Ultimate Skill นะครับผมในส่วนของ Ultimate Skill ของ kahono นะครับผมจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 20% นะผมตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองนะครับผมให้กับทั้งทีมนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการ buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับผมที่เลเวล2นะผมเป็นระยะเวลา2 turn ให้กับทั้งทีมนะฮะสามารถ buff พลังโจมตีได้ด้วยนะครับผมโดยพลังโจมตีที่เลเวล2เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ buff ทั้ง ATK Attack แล้วก็ MATK นะครับผม 40% นั่นเองนะครับผม ต่อไปมาดูที่สกิลติดตัว LR กันบ้างนะครับผมในส่วนของสกิลติดตัว LR นะครับผมสั้นๆง่ายๆเลยฮะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของ kahono เองนะครับผม 10% นะครับผม ต่อไปเป็นสกิลตอนปลดดาวนะครับผมสกิลตอนปลดดาวนะผมจะเป็นในส่วนของการลดค่าความเสียหาย 5% นะครับผมก็คือความเสียหายที่ได้รับจะรับ ได้ลดลง 5% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอัพไปที่ 5 ดาวก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ต่อไปนะครับผมเป็นผลของตัวการ์ด kahono กันบ้างนะครับผมในส่วนของตัวการ์ด kahono นะครับผมก็ตอนนี้ผมปลดมาที่ในส่วน ตัวการ์ดผมจะปลดอยู่ที่ 2 ดาวนะฮะในส่วนของตัวการ์ด kahono นะครับผมก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการล้าง debuff 2 ชนิดนะครับผมออกจากทั้งทีมนะครับผมก็คือสมมุติว่าเราโดน debuff ลดความเร็วกับ เพิ่มความเสียหายนะฮะของตัว โลตัสนะครับผมทุกตัวเลยตัวละ2 buff นะ kahono ใช้สกิลที่ 2 ตอนมีการ์ดก็ทำการลบ buff ออกทั้งหมดได้เองนะครับผมค่อนข้างดีเลยในส่วนของสกิลนี้นะครับผมแล้วก็จะมาดูในส่วนของตัวสกิลติดตัวของการ์ดนะครับผมเมื่อโดนโจมตีติด critical นะครับผมจะมีโอกาส 35% นะครับผมให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมให้กับทั้งทีมนะผม 10% ของ HP สูงสุดนะครับผม kahono เองนะครับผม 3 ครั้งนะฮะการ์ดใบนี้คือสามารถแสดงผลได้ 3 ครั้งนะฮะก็คือโดนโจมตีติด critical นะครับผมสำหรับตัวที่ติดการ์ดนะฮะก็จะทำการฮิวเลือดนะครับผมจะทำการเด้งเลือดเลย 10% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเจ้าของที่ใส่นะครับผมโอกาส 35% นะครับผมเมื่อเราอัพนะครับผมมันจะไม่เหมือนมันจะไม่มีในส่วนของการเพิ่มโอกาสนะฮะมันจะเป็นเพิ่มในส่วนของอัตราฮิวเองนะไม่ใช่อัตราฮิวเพิ่มความแรงของการฮิวเองนะฮะก็ปกติจะ 20% พอผมอัพไปที่ 2 ดาวก็จะอยู่ที่ 14% สูงสุดอยู่ที่ 20% นะครับผมเอฟเฟกต์การค่อนข้างดีในส่วนของตัว kahono นะครับผมก็คือโดนโจมตีอ่ะ 35% น่ะนะฮะมันก็มีโอกาสเยอะอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวทั้ง2ตัวในส่วนของตัว kahono นะฮะก็เอามา combo กับตัวโนเอลก็ได้นะผมสำหรับคนที่เปิดชามี่ไม่ได้นะครับผมหรือว่าไม่มีงบ หาชามี่ฟูๆนะครับผมก็สามารถใช้ kahono ได้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เชียร์ให้เปิดอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเป็นตัวละครตู้ปกตินะครับผมก็จะมีหลุดออกมาบ้างนะฮะไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ในอนาคตที่จะเป็น 999 reroll นะฮะก็มีโอกาสได้น้องเหมือนกันนะครับผมโอเค นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของการอธิบายสกิลตัวละครนะครับผมเดี๋ยวเราจะ พาไปดูทัวร์นะฮะสำหรับตัว kaito กับน้อง kahono กันบ้างนะครับผมว่าลงดันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปในส่วนของการ ลงดันอาวุธเลยแล้วกันนะครับผม ลืม
みんな、俺の踊りを見てくれ。
やっほー。
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ โลตัสเพิ่มเข้าไป
いやー、参ったね、どうも。
ใช้แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่อาวุธก่อนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว buff นะผมวิธีเล่น kahono นะครับผมมาถึงเรากางโล่ก่อนเลยนะฮะเพราะว่าในส่วนของการกางโล่ของ kahono เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เพิ่มทั้งความถึกให้กับทีม แล้วก็เพิ่มการ heal ของ kahono เนี่ยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไปลุงโลตัสนะครับผมก็ปกติของเราเลย ต่อไปเคียโตะนะครับผมตอนนี้ก็จะมีในส่วนของการ ได้ในส่วนของตัว buff ไล่ลำเนี่ยนะครับผมตอนนี้มีอยู่ที่2 stack นะครับผมตอนนี้มี2 stack แล้วนะฮะเพราะว่าจะได้ในส่วนของตัว buff kahono ไป2 buff นะพอเข้า turn ของตัวพี่แกคือแกก็ได้ buff เพิ่มมาเป็น2 stack นะครับผมและตอนนี้นะผมถ้าเกิดเราใช้ที่ skill ที่2นะครับผมโอกาสติดที่ของพี่แกก็จะเพิ่มขึ้นสูงมากๆนะฮะในส่วนของโอกาสติดที่ตอนนี้ มี 10% 10% บวกกับ buff พี่แกตอนนี้มี 1 2 3 4 5 โอกาสติดที่จะอยู่ที่เพิ่มมาอีก 50% นะครับผม แต่ว่าเราจะใช้ ulti ก่อนนะครับผมในส่วนของ ulti พี่แกที่เราอธิบายไปนะฮะก็จะมีในส่วนของการเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ตีติดที่แน่นอนถ้าเกิดมี2 buff ขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะฮะว่าติดที่หรือเปล่านะครับผมมา
倒させて。
เห็นไหม คีทุกดอกครับผมแต่ดอกแรกคือไม่นับเพราะว่าติดบล็อก ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทีมก็ถึงค่อนข้างมาก แล้ว kahono ของเรานะครับผมตอนนี้เรามาเช็คว่าเรา heal ได้เท่าไหร่กันนะฮะแล้วก็ buff ในส่วนของการเพิ่ม ATK ด้วย heal ที่ 26,000 นะครับผม ต่อไปตัว ของ kaito นะครับผมตอนนี้ buff บนหัวพี่แกมีเต้นรำอยู่4นะฮะ ก็4 5 6 มี6 buff นะผมโอกาสติดที่ตรงนี้ skill นี้จะเป็นอยู่ที่ 60% นะครับผมปัก แน่นะคีเพลินๆไปเลยนะฮะ แล้วเราตัดก็จิ้มไปนะครับผม เผลอๆคือเรียกว่าไม่ต้องใช้แท้งลงดันนะฮะมันเป็นตัว PVE ฮะถ้าพูดง่ายๆอันนี้ก็จะโยน buff ฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับผม แต่ว่าเข้า stage ใหม่ก็อย่างที่รู้นะฮะพอเข้า stage ใหม่ buff มันก็หายหมดนะครับผมเสร็จตัว ตอนนี้คือมันต้องเก็บ buff stack เต้นรำหมดนะฮะตัว kaito อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง ลุงโลตัสใช้ ulti ต่อ kahono นะครับผมไปเลย combo เดิมๆนะฮะตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ buff เต้นรำของ kaito เรียบร้อยแล้วก็ใช้ศาสตร์ skill ไปเลย นี่คีแทบทุกดอกนะผม80,000ไปเลย ต่อไป kahono ทำการฮิวให้พี่ชายหน่อยนะครับผม นี่เข้า turn ก็จะเด้งเลือดขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตีเข้าไป 50,000 นะครับ เปลี่ยนเว็บกันบ้างนะครับ โลตัสโยน speed ไปนะครับผม เรา kaito นะครับผม skill นี้ถ้าเกิดเราไม่เราจะมาดูในส่วนของ skill นี้ถ้าเกิดเราใช้ตอนไม่มี buff บนหัวกันนะ ดวงล้วนๆนะแต่เมื่อกี้คือติดคีย์หมดนะ คือดวงล้วนๆแต่เมื่อกี้คือติดคีย์หมดนะฮะ คือถ้าเราใส่แท้งมันก็แทบการันตีว่าผ่านแน่ๆนะ ตอนนี้เราก็ควร heal แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัว kaito สักหน่อย ตอนนี้มี buff 2 buff ยังไงก็ตีติดคีย์หัวแตกแน่นอนไป นะคีย์ลูกดอก 140,000นะฮะ แรงมาก แล้วก็จะมีในส่วนของการ buff โล่ของตัว kahono กันบ้างนะครับผม ทำให้ทีมถึกขึ้นนะแล้วก็สาด skill 2ของ kaito ไปเลย นะ เรียบร้อยนะครับผม
踊りが早すぎたかな。
ฮะลงรอบเดียวได้ LR เฉย <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม damage ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โหโลตัสได้ 500,000 เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับผมสรุปมาโชว์ตัวโลตัส <laughs> ก็วิธีเล่นก็คือเรามัน set skill ปกตินะฮะ set skill จะ set skill 2ก่อนก็ได้หรือ set skill 1ก่อนก็ได้ set skill ulti ก่อนก็ได้นะฮะก็อย่างแรกคือต้องเล่นกับทีม buff นะควรใส่ทีม buff เข้ามาก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว kahono หรือว่าจะใส่อีกตัวมาช่วยเสริมก็คือตัววิลเลียมนะครับผมไม่ต้องใส่ตัวของมาร์ก็ได้ก็จะเป็นอีกวิธีในส่วนของตัวฟาร์มดัน อาวุธสีแดงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตีหมู่ก็แรงนะครับผมแล้วก็ ulti ก็แรงด้วยนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผมในส่วนของการรีวิวตัวของ kaito แล้วก็ ตัวของ kahono นะครับผมความจริง2ตัวละครเนี้ยมันยังมีตัวละครลับอยู่อีก1ตัวนะฮะก็จะเป็นตัวละครระดับ SR นะครับผม
弱い者は
ก็คือเป็นท่านปู่ของทั้ง2คนนั่นเองนะครับผม
これを機に仲良くなりましょう。
นี่ตัวละครนี้
望みとあらば遊んでやるわい。
แต่อีกตัวละครเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิธีการผ่านหอคอยชั้นที่ 85 นะครับเพราะตัวละครตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวละคร SR ตัวละครหลักของทีมเราเลยที่บังคับใช้ในด่านนั้นมากๆไม่งั้นคือผ่านแทบไม่ได้นะครับผมในส่วนของด่านชั้น 85 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเลยเอารวบยอดไปอีกคลิปแล้วกันยังไม่อธิบาย skill ของลุงแกนะฮะโอเคนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอสัก10ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยก็เช่นเดิมนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้าโอยาสมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。